สุดจัด โอ้แน่นดีพร้อม สุดติดเวลาแน่นไร
บ่แล้วคันเนี่ยมันอีแข็งเปิกเลย
เจ้า
กูก็อยากบอก
ไล่แบบนี้ละสุดยอดไอ้ผู้ แต่ว่าอยากกินกับ
ไอ้พวกยาเสียนี่ยังนี่
เร็ว
หืม
ดาราสิงห์มั้
ยายังบ่
คือว่ายากาสิง
มันบ่มีขายมีบ่หลายอยู่บ้าน หาของขายหยัง
ว่าเนี้ยมันมียาสูบบ่ดีเลยเนี่ย
พอแล้ว
ท่านได้พ่อหน้าที่อยู่
อ๋อเบิ่งสติเขาก็ฮู้ดอก เดี๋ยวว่างๆก็ดีก่อน
นี่คือประหยัดเงินนะครับ อัดบุหรี่ เงา ไม่ได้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 ใช้ใบกระท่อมมันก่อนเนี่ย
บ่
<laughs> อาจเป็นบ่ บ่บอกสูตรด้วยเนี่ย
นี่ฉันบอก
อ๋อบ่เข้าไหม
ปากมันบ่เข้าให้
<laughs> มันใช้ทั้งดัก ใช้ทั้งดักแม่นบ่
ลงปาก
เด้
ไอ้ให้การงานบ่ ลงไปทุกคน
บอกเบิ่งหั่นน่ะ โอ้
ได้สูบบ่
ตัวจับยัดตัว
ได้ได้สูบบ่เนาะมื้อนี้
มันต้องง้าวก่อน
นานมันมีสูตร
ก็บ่บอก
ไปสูบใส่มันไอ้บ่ได้มันมีอันอย่างไหม
<laughs>
มันเอาไว้
ไปอยู่งานว่าเขาจะติดอย่าง
มันเอาไว้หนีบกอกยา
เดี๋ยว
นี
เนี่ย
่
เป็นตัว
นั่งอัดเบิดขึ้น